สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะพูดถึงการทำช่องเปิดแบบหน้าต่าง ในผนัง จากคราวที่แล้วเนี่ยที่เราเขียนผนังเป็นแบบมี slope ข้างหนึ่งหรือยกสูงข้างหนึ่ง จากผนังแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับเราจะมาพูดกันต่อในเรื่องของการทำช่องเปิดหน้าต่างเริ่มต้นด้วยการ เลือกผนังแล้วกด edit profile นะครับการทำช่องเปิดนะครับที่เป็นหน้าต่างเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่า จะต้องมีเส้นวงรอบปิดภายในผนัง นะครับวงรอบใหญ่ ซึ่ง ถ้ามีเส้นวงรอบปิดอย่างนี้นะครับ Revit ก็จะเข้าใจว่า วงรอบปิดข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ subtract จะเป็น subtract นะครับพอผมใช้คำสั่ง draw แบบ rectangle เนี่ย แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมวงรอบปิดหนึ่งวง นะครับ เราจะเปลี่ยนมุมเป็นทางนี้ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่าน นะครับ ผมกด escape สองครั้ง หรือกด escape ครั้งเดียวแล้วคลิก modify นี้ก็ได้ ก่อนอื่นผมลองเลือกนะครับ ลองเลือก เส้นแนวนอนเส้นนี้ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือมันจะมี edit นะครับ edit modify dimension length ตัวนี้ ชั่วคราวขึ้นมา เราพิมพ์สัก 900 นะครับ เพราะเราต้องการให้ จุดเริ่มต้นของการทำช่องเปิดเนี่ยสูงจากขอบผนังเนี่ย 900 มิล นะครับ จากนั้นผมกด escape แล้วก็มาเลือกเส้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มันลิงก์ dimension กันกับจุด 900 เมื่อสักครู่นี้นะครับ ระดับ 900 เมื่อสักครู่นี้ แล้วผมก็คลิกที่ค่าแล้วพิมพ์ 1,100 ก็คือความสูงของช่องเปิด นะครับ หากผมต้องการระยะนะครับ หากผมต้องการระยะ ห่างนะครับ ระยะห่าง ก็สามารถป้อนที่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน สมมติในกรณีนี้นะครับ ในกรณีนี้ผมบอกว่าห่างจากแนวตรงนี้ 1,000 มิล นะครับแนวด้านข้างนี้ 1,000 มิล แล้วผมก็เลือก เส้นนี้ต่อนะครับ แล้วตรงนี้ผมกำหนดไว้ที่ ความกว้าง 900 นะครับ ก็ต้องคลิกสลับกัน คลิกสลับกัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยึดรั้งกันเป็นก้อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยึดรั้งกันเป็นก้อน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ครับเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ สร้างช่องเปิดให้นะครับทันที นะครับลองฝึกใช้ดูครับ